Artemis Domaines นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดใน Burgundy หอมจริงครับตัวนี้สมกับเป็น Grand Cru Montrachet จริงครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wine with Gear กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่ามีงานพิเศษมากๆเลยนะครับ วันนี้เนี่ย Artemis Domaines นะครับซึ่งเป็นเจ้าของนะครับไร่บูชานะครับที่เราเคยไปเที่ยวกันถ้าดู episode นะครับ Wine with Gear ตอนที่พาไปบุกไร่ที่ Burgundy นะครับไปดูมาเนี่ยไร่ใหญ่เป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วกันนะครับใน Burgundy เนี่ยมาจัดงานที่เมืองไทยครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้เนี่ยมีไวน์เด็ดๆหลายตัวมากเลยนี่ดูผมเลยต้องใส่สูทอย่างดีมานะครับจะได้เข้ากับงาน วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปดูกันในงานเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายกันนะครับต้องบอกเลยวันนี้ไวน์เด็ดๆจาก Burgundy หลายตัวมากติดตามกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกับไวน์ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับคือบูชาเมอร์โซเจเนเวนะครับต้องบอกนะครับตั้งแต่ไวน์ตัวแรกเปิดมาก็โหดแล้วนะครับเป็นเมอร์ซอแต่ไม่ใช่เมอร์ซอไร่ปกติด้วยนะครับเป็นไร่เจเนเวนะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน top 3 ของเมอร์ซอเลยนะครับ กลิ่นนะครับเป็น ripe peach เลยนะฮะ พีชเวียงใส่หน้าเลยครับเลมอนนะครับ มีกลิ่น butter นะครับกลิ่นเนยนะครับ คล้ายๆป๊อปคอร์นนิดๆนะครับมีกลิ่นคาราเมลมีกลิ่นโอ๊กวานิลาชัดเจนนะครับ แล้วก็ โอ้กลิ่น mineral หอมหอมจริงครับตัวนี้แล้วก็ยกเว้นพีชที่โดดมานะครับก็มีกลิ่นพวก tropical ครับ tropical ในที่นี้ก็คล้ายๆมีกลิ่น pineapple นิดๆมีกลิ่นมะพร้าวนิดๆนะครับ เดี๋ยวชิมดูนะฮะ balance ก็ดีครับ โอเคฮะตัวนี้นะครับตัวแรก ชื่อ บูชาเมอร์โซเจเนเวนะครับ ส่วนไวน์ตัวถัดมานะครับพลาดไม่ได้จริงๆฮะบูชากองคูมงตาเช่นะครับปี 2012 แค่ดมปลายๆนี่ก็แบบโห เหมือนผลไม้กระโดดเข้าหน้านะครับ จริงๆกลิ่นก็คล้ายๆชาบลีกองคูแต่มันมีอาจารย์หนึ่งท่านหนึ่งบอกมาว่าเหมือนชาบลีกองคู คูณ3เลย กลิ่นพีชกลิ่นอะไรแน่นแน่นกว่าแก้วแรกมากครับเดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ Smooth นะครับ คือมีความเข้ม มีความ mineral แต่มีความ smooth หอมแบบเนี่ยพูดอยู่ว่ากลิ่นนี่แบบหอมฟุ้งออกมาตลอดเลยครับ สมกับเป็น Grand Cru Montrachet จริงๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาสู่ไวน์แดงตัวแรกกันครับ Domaine Eugene นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาจาก Vosne-Romanée นะครับ Clos de Eugene แล้วบอกว่าไร่เนี่ยใกล้กาลาตาช่างมากครับ กลิ่นนี่ natural wine แน่นอนครับ biodynamic นะครับ เป็นกลิ่นกุหลาบนะครับกลิ่นราสเบอรี่นะฮะ กลิ่นมีแครนเบอรี่แต่แน่นแน่นแน่นมากครับ เป็นปี 2020 นะครับ ปีค่อนข้างใหม่ แต่แบบโหเหมือนกุหลาบเข้มๆเป็นช่อครับ มีแอบมีกลิ่น black fruit นิดๆด้วยนะครับน่าจะเป็นกลิ่น blackcurrant มีวานิลา มีโอ๊กมีทุกอย่างหมดนะครับ เดี๋ยวลองชิมดู ก็ ลอง finish ครับ เหมือนกินดอกกุหลาบไปหนึ่งช่อเลย ไวน์แดงตัวที่ 2 นะครับ Domaine Eugene Grand Échéceaux นะครับ ปีนะฮะ 2017 นะครับ กลิ่นมานะครับ raspberry cranberry นะครับ red fruit อะครับ red fruit หนักแน่นนะ red fruit แน่นมากเลย แล้วก็มีกลิ่นกุหลาบนะครับ มีกลิ่นดอกไม้นะครับ หวานหวานหอมๆนะครับ On the palate taste นี่ก็มีเนื้อนะครับ มีเป็นชั้นๆ layer แล้วก็ เหมือนกุหลาบผสมกับสตรอเบอรี่นะฮะ on the palate นี่ตัวที่2นะ Domaine Eugene นะครับ Grand Échéceaux ไวน์แดงตัวที่3มาแล้วครับ Domaine Eugene นะครับ Clos Vougeot ปีอะไรเอ่ย 2015 นะครับ กลิ่นเนี่ยต้องบอกว่ากลิ่นแรกที่ได้กลิ่นเลยนะ เป็นสตรอเบอรี่นะฮะ red fruit เข้มๆนะครับ กลิ่นวานิลากลิ่นเซดาค่อนข้างชัดนะครับค่อนสไตล์ Clos Vougeot ครับ แต่ตัวนี้character หนึ่งที่ผมว่าไม่ค่อยมีใน Clos Vougeot ตัวอื่นที่เจอคือมีกลิ่น baking spice นะฮะกลิ่น cinnamon อบนะฮะและแอบมีกลิ่นคล้ายๆน้ำผึ้งนิดนึงนะฮะ สำหรับ Clos Vougeot ตัวนี้ก็ถือว่า ดีมากมีกลิ่น smoke นิดๆด้วยครับ มาถึงพระเอกของคืนนี้แล้วนะครับ Clos de Tart ครับแต่เราบอกโห Clos de Tart มีเยอะมากครับทั้งหมด 5 แก้วนะครับ5วินเทจเลยครับ เดี๋ยวจะขอรีวิวแค่บางวินเทจนะครับ เพราะเยอะจริงๆ On the nose นะครับ perfume หมดทุกตัวมากเลยที่ดื่มมานะครับ นี่ตัวปี Clos de Tart 2019 แต่ on the palate เอาตามตรงนะสู้ Grand Cru Echenso เมื่อกี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า intensity สู้ไม่ได้แต่ length นะครับกับความหอมก็ยาวเหมือนกันเลยนะครับ ก็ต้องแล้วแต่คนชอบนะครับผม ถ้าชอบสไตล์แบบเบาๆ ดื่มง่ายๆ แต่ฟรุ้งฟริ้งนะฮะก็ต้อง Clos de Tart นะครับ ตัวนี้นะครับ Clos de Tart 2003 นะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะครับเนี่ย โอ้โหกลิ่น clove นะกลิ่นกานพลูนะครับกลิ่น red fruit นะครับ หอมแบบ perfume มากครับ
อร่อยมากอ่ะ
On the palate ก็ balance ดีแล้วก็ smooth มากครับ นี่นะครับ คืนนี้นะครับ ranking ของผมนะครับ เบอร์1ในดวงใจนะครับ Clos de Tart 2019 นะครับ ก็จะเรียงมาเรื่อย Clos de Tart 2003 นะครับ Domaine Eugene นะครับ Conceso นะครับ 2017 ยูจีนนะครับวอลโลมานี่นะครับ 2020 นะครับ Clos de Tart 1996 นะครับโอโบโจครับ 2015 แล้วก็วันนี้นะครับ Clos de Tart ผมให้เป็นตัวสุดท้ายแล้วกัน แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ก็คือปี 2016 นะครับ เพราะว่าวันนี้ดีทุกตัวก็เหมือนเอานางงามชนกับนางงามนะครับคัดเลือกยากหน่อย